พี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาย่างตลาดหล่มสักนะคะ เรามาถึงหน้างานแล้วสวัสดีเพชรบูรณ์ ของกินเยอะมากค่ะ ไข่มดแดงกับผักหวาน ผลไม้ เพิ่งตื่นค่ะพี่น้องก็ได้ย่างเลาะตลาดนะคะ อยากอัปเดตให้พี่น้องเมืองนะคะ ว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ มา มา มานอนบ้านแม่ฮักเราอยู่เลยโลตัสไปนะคะพี่น้อง
ถ้าเรารู้สึกหิวเราจะกินผลไม้
เออนี่นะคะ
เราไม่ใช่พ่อแหลมนะ
เราเป็นคนปทุมรัฐค่ะพี่น้อง แกเป็นคนบ้านโนนสง่า เรามาอยู่พี้ได้สามสิบแปดปีแล้วนะคะ เราเกษียณแล้ว เป็นคุณครูวัยเกษียณแล้วนะคะ ป๊าดเบิ่งกับข้าว พู้นน่ะ โอ้โฮ ป๊าดโต เรื่องดีแท้
เอาครึ่งเดียวก็ได้เนาะ สี่สิบบาทเราไปซื้อกินตอนนี้
ฮะ ป๊าดแตงโมแหม งามแรง
ชิ้นละชิ้นละสี่สิบบาท
มีร้านพิซซาด้วย
เอาสี่สิบบาท
ป๊าด
จ้ะ
คือแดงดีแท้
มันช้ำไหม มันมันเป็นสีออกเหลืองๆเอาไหนเอาไหนดีคะ
จั่งซี้ติ
เอาเนี่ยบอก
อู้ น้ำ
ไหนฮะ
แบบฉ่ำ เมืองหล่มสักน่าอยู่มากพี่น้องบรรยากาศดี ดีแรง ป๊าดเบิ่ง อันนี้คือแตงไทย น่ารักมาก <chuckles>
ผมมองอย่างแบบ สิว
ฮะ <laughs> พู้นน่ะ ป๊าด บักพริก บักพริกนี่แหมตำแจ่วแซ่บแหม ทั้งแดงทั้งเขียวนั่น
นั่นมันไปลวกได้อย่างนี้กระเนียงนะ
อิหยังล่ะ
ไม่มีนั่นไปแกงคุณยายเอ้ย
โอ้นี่เด้ เซเว่นอีเลฟเว่น ไปยัง โอ้นี่
ถุงละเจ็ดบาทป่ะ
อาหารแห้ง ว้าย มีหนอนด้วย
ปลาหมึกปลาหมึก
มีหนอนด้วย เอา <laughs>
ปลาหมึกกับอันนี้
แม่ค้ากำลังปอกบักม่วง
สองอย่างร้อยนึง ปลาหมึกกับปลา ร้อยนึงบอกบอกแม่ค่ะสองอย่างร้อยหนึ่งสองอย่างร้อยหนึ่งได้
บรรยากาศตลาดแลง ตลาดหล่มสักนะคะพี่น้อง หลายแรงก็ว่าแม่นบักม่วงนี่ล่ะ มีอยู่เกือบซุร้าน
โลละสิบบาทเลยมันโลละสิบบาทนะ
บักม่วงน่ะ
เออ
<laughs>
เอานี่บ่นั่น
มันหลาย
จะไปกินเถอะวะ
เอาอิหยัง
ม่วงแก้วด้วยเนี่ย
บ่แม่น เอิกล่อง
หกล่อง
นั่น เห็นบ่ เอิกล่องน้อย
โอ้ เอาแบบเอาแบบไม่เค็มอ่ะแบบเนี้ย
แม่เลาไปเลือก บักมังคุด ได้เดินไปอยู่กับดูกับแม่กัน พู้นน่ะ บักม่วงกับบักมี่ โอ้ มีฮอดแบบกวนแล้ว บัวลอย ปลอดสารพิษก็มี ว้า อุ๊ย นี่ บักท้อร้านนี้บักอย่างงามหนึ่ง มี ลิ้นจี่ ป๊าด บักม่วง นี่ พู้นน่ะ โลละร้อยห้าสิบบาท
เราเอากินทีเดียวจบเลยนะ
จ้ะ <laughs>
เรา อันนี้สี่สิบบาท เอาอ่ะมันมันจะสุกเกิน โอ้เจ้าละไม่ไม่ไม่ค่ะเดี๋ยวไปเห็นหรอก
ฮะ อิหยัง
เงาะ โอ้ร้านนี้สี่สิบบาทนี่
เอ้าก็ยังเว้ากันอยู่ว่ามาสิมาซื้อร้านนี้
ไม่เงาะไปไม่เห็นแต่จะบอกว่าคุด
อ๋อ เพิ่นน่ะบักลิ้นจี่เลามีอยู่ร้านเดียว มีครบ มีครบจบที่เดียว
ถ้าลูกนี้ลูกเดียวแล้ว สุกแล้ว เอาลูกเดียวใช่ไหม เอาไหน
เล็กก็ได้เอาสอง
สองโลหก
สองร้อยสิบห้าบาท
สามร้อยเก้าสิบ ไอ้แจ้วกระดาษ
อันนี้ถ้าสามร้อยเก้าสิบเราไปซื้อเฉพาะเนื้อห้าร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบแปดนะคะ
แม่น มันหนักเปลือกด้วย อืม เอาละค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เอา